โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ ปราสาทอังกฤษ ชีวาเวลเนส เพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
ท่านครับระหว่างชั้นสามของ The Castle ครับ ปราสาทฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเพื่อเชื่อมปราสาทฤดูร้อนเนี่ยนะครับ ก็จะมีสะพานเชื่อมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วย prop ที่ผมเอามาจากอังกฤษนะครับ พวกนี้ครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ dressing เวลาเราเราทำอาหารดีๆเนี่ยพวกนี้จะมี ชีวิตชีวามากเนี่ย เขาบอกถึงอายุของเขาครับความเก่าของเขา สนิมที่เขาเกิดขึ้นนะครับผมชอบพวกนี้มากเลยนี่ที่แขวนหมวกครับแขวนร่มนะครับ ซึ่ง ผมจงใจจะมาใช้ที่นี่เพราะที่นี่คือ castle เนี่ยปราสาทสายอังกฤษนะครับ จากบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมชอบไปนั่งจิบกาแฟยามเช้าตรงนี้ครับ บริเวณสะพานเชื่อม นะของปราสาทสองสองปราสาทนะครับบริเวณนี้ ถ้าซ้ายมือผมพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้ครับ แล้วจะไปตกดินเอาฝั่งนู้นนะครับ ผมว่า ผมไม่ต้องการอะไรอีกแล้วแค่นี้ ผมพอจริงๆครับพอแล้ว <laughs> ผมว่า ไม่รู้จะโชคดียังไง ที่ได้มีโอกาสอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็ได้ใช้ชีวิต อย่างสมบูรณ์พูนพร้อมที่นี่ครับ ชมการตกแต่งภายใน Interior ของ The Castle นะครับซึ่งเรา ทดลองเสมือนจริงเลยนะครับไปดูครับว่า Interior The Castle สวยขนาดไหนครับ เชิญเลยครับผมขออนุญาตชม ความงามของสายลมแสงแดดและอากาศที่บริสุทธิ์ก่อน โอโซนอันดับเจ็ดของโลกครับที่นี่ ครับขอต้อนรับเข้าสู่การตกแต่งภายในครับของ The Shiva Castle ครับซึ่งเราใช้เวลาหลายเดือนครับ กว่าจะตกผลึกอย่างที่ท่านเห็นตรงนี้ครับ หลังจากตกผลึกแล้วเนี่ย จะมีอะไรดีกว่าการที่ทดลองสร้างจริงขึ้นมานะครับและให้คนเข้ามาพักจริงๆเลยนะครับห้องนี้ครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ย เป็นการตกแต่งในสไตล์ contemporary นะครับคือสายร่วมสมัยนะครับ แล้วก็ universal design สำหรับ ผู้สูงวัยที่ต้องมาใช้ชีวิตที่นี่ครับ ตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปนะครับซึ่งจริงสี่สิบปีก็ใช้ได้ครับไม่ได้ห้ามอะไร เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยมีประชากรประมาณ เจ็ดสิบล้านคนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผู้สูงวัยที่มีอายุเกินห้าสิบปีหมายความไงครับหมายความว่าตอนนี้เนี่ย เรามีประชากรผู้สูงวัย กว่า ยี่สิบ ล้านคนเนี่ย aging population เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยคือ mock up ต้นแบบนะครับ ผมเรียกกระบวนการนี้ว่า trial and error ลองผิดลองถูกครับ สร้างจริงเลยใช้จริงเลย แล้ววัดผลจริงเลยนะครับ ห้องนี้เป็นห้องที่เราทดลองทำ มีทั้งห้อง one bedroom นะครับ แล้วก็ studio type แล้วก็ two bedroom นะครับ นี่คือห้อง living room นะเข้ามาที่ผมเข้ามาเก็บก็มีโต๊ะทานอาหารนะครับ มีที่นั่งเล่นชมทีวีโซฟา so good นะครับ มีระเบียงกว้างครับ ที่สามารถมองเห็นธรรมชาติข้างนอกได้นะครับ ที่นี่ก็สวยงามเหลือเกินนะครับ ส่วนที่ชีวาแคสเซิลเนี่ยเห็นทิวเขานะครับ เพราะเขาต้องใช้ชีวิตที่นี่ครับเป็นเวลาหลายปีครับอาจจะ ห้า ปี สิบ ปี เขาต้องมีชีวิตที่มีคุณภาพที่สุดนะครับ แล้วก็ เข้ามาปั๊บเนี่ยครับบริเวณนี้ก็จะเห็นว่าเราเตรียม pantry ไว้นะครับ มี sink ล้างมือนะครับทำกับข้าวไมโครเวฟนะครับ ที่วางสัมภาระ สัมภาระต่างๆสำหรับใช้ในการ ดำเนินชีวิตแต่ละวันนะครับ แต่จริงๆที่นี่ว่าไปแล้วเนี่ยครัวนี่ไม่ไม่มีความสำคัญครับ หรือมีความจำเป็นน้อยมาก เพราะจากที่นี่เนี่ยเดินมาที่ The Legend นะครับครัวนี่ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม นาทีเองนะครับแล้วสามารถที่จะให้เขาส่งอาหารได้เป็นปิ่นโตได้นะครับที่นี่นะครับมีบริการครบถ้วนนะครับ ก็ จากบริเวณนี้นะครับ สมมุติว่า เป็นห้อง one bedroom นะครับ one bedroom ก็คือ มีหนึ่ง living room กับ หนึ่งห้องนอนครับ ขวามือนี่เป็น one bedroom ครับ เชิญครับ ที่นี่ครับ ก็มีประตูเชื่อมต่อนี่นะฮะ ผมชอบ one bedroom ครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยผม ต้องการความ privacy สูงสุดก็คือห้องนอนผมเนี่ยนะครับ แล้วก็เวลาผมมีแขกมาเยี่ยมก็มาพักที่นี่ได้ โซฟานี่ก็เป็นทำ sofa bed ได้คือดึงออกมาเป็นห้องพักได้ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์พูนพร้อมครับ เข้ามาดูว่าข้างในเป็นไงครับ ตามมาเลยครับ ก็ มีประตูเชื่อมระหว่าง living room กับ bedroom นะครับ ที่เป็นห้องนอนนะครับ มีที่ทำงานทีวี shelf วางของนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับเนี่ยฮะ ซึ่งมีกระจกบานกว้างสำหรับการแต่งตัวนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ สมบูรณ์พูนพร้อมครับโต๊ะเครื่องแป้ง มีปลั๊กไฟหัวเตียงสำหรับการ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็ ผมว่าชีวิตต้องการอะไรมากกว่านี้นะครับ เนี่ยมีระเบียงกว้างสามารถที่จะนั่นได้นะครับ รวมถึง มีแสงสว่างที่เหลือเฟือนะครับ จากบริเวณนี้ก็ มีการออกแบบพิเศษนะครับคือผมออกแบบให้บริเวณนี้เป็นส่วนของการ เตรียมอาหารเล็กๆนะครับ เช่น เกิดดึกๆหิวขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะ มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงนี่ฮะ ทุกคนจะมองข้ามนะฮะ ชั้นวางรองเท้านะครับ ตรงนี้นะครับ มีตู้เย็น เราดึงเอา ซิงค์นะครับ อ่าง ล้างมือล้างหน้าออกมาข้างนอกนะครับตรงนี้ครับ ก็ ไม่ต้อง ต้องต้องไปเบียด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 เบียนข้างในนะครับ เช่นจะมาแปรงฟันล้างหน้าเนี่ย ส่วนต้องการทำธุระหนักนะครับ ก็อยู่ข้างในนี้ รวมถึงที่อาบน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เป็นบานเลื่อนทุกอย่างนี้เป็นบานเลื่อนหมดครับ เพราะว่า สำหรับ ประการแรกเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยบานเลื่อนจะสะดวกกว่าบานเปิดนะครับ เพราะเขาสามารถใช้ข้อศอกนี้ได้นะครับ อันที่สอง ก็คือการไม่กินเนื้อที่ครับ ห้องต่างๆก็สมบูรณ์แบบนะครับ ต้องการที่จะ ไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงก็เข้าไปห้อง living room นะครับ ส่วนในหัวเตียงนะครับ เพื่อลดความ แข็งกระด้างเนี่ยนะครับ แล้วก็มี งานศิลปะ สวยๆประดับนะครับ ผมชอบมากเลยห้องนี้นะครับ แล้วถ้าผมเชื่อว่า ถ้าผมจะต้องมีชีวิตอยู่ที่นี่อีก สัก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเนี่ย ว่าห้องนี้คือห้องที่ผมเลือกนะครับ สวยเหลือเกินนะครับ ข้างนอกก็มีระเบียง นะฮะ ก็เปิดผ้าม่านได้ผ้าม่านมีสองชั้นนะครับ สองชั้นนะฮะม่านกรองแสงชั้นหนึ่งนะครับ พอเปิดปุ๊บก็เห็นธรรมชาติ เห็นแสงรอบตัวนะครับ แล้วก็ คอมเพรสเซอร์อยู่ข้างนอกนี้นะครับ จากห้องนี้ก็กลับไปที่ห้อง living room ใหม่นะครับ สำหรับนี้ผมเรียกว่า one bedroom คือมีหนึ่งห้องนอน และหนึ่ง living room นะครับ แต่ถ้า บางครอบครัวมีความต้องการมากกว่านั้น เป็น two bedrooms นะ เราก็มีห้องอีกห้องหนึ่งนะครับ ทางนี้ครับเชิญครับ เพื่อเข้าสู่ห้องนอนห้องที่สอง ท่านผู้ชมครับ ผมมีความฝัน hope and dreams และความหวังครับว่า วันหนึ่งผมจะมีผับสไตล์อังกฤษนะครับ มีกาแฟดีๆ มีชาดีๆนะครับ มี afternoon tea แบบอังกฤษแท้ๆครับ ที่นี่ก็ กำลังจะเข้าสู่ ความฝันที่เป็นจริงครับ จะไม่ดีกว่าการนั่งจิบกาแฟดีๆ ชาดีครับ หนังสือดีเล่มนี้ครับยูโทเปียนะครับ ของเซอร์โทมัสมอร์ผมอ่านตอนสมัยผมเรียนที่ King College นะครับ ประมาณเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว <laughs> เป็น nostalgia ครับ ผมชอบหนังสือดีๆครับอ่านหนังสือแล้วก็ผมก็มอง ปราสาทอังกฤษ Four Seasons ของโครงการ The Castle นะครับ เดินหน้าเต็มสูบของเขานะครับ ผมได้พาแฟนๆ เยี่ยมชมการตกแต่ง สไตล์ Bric-a-brac Bric-a-brac คือสไตล์สัพเพเหระนะครับ ของทุกชิ้นมีความหมายมีที่แปลมาที่ไปครับ เป็นเรื่องราวของชีวิต สาระโลกชีวิตนี้ก็จบลงด้วยเพลงที่ผมชอบเหมือนเดิมนะครับ What a Wonderful World ผมขอส่งท้ายด้วยเพลงของ Louis Armstrong ครับ cover เลยน้องชายผม Joey Smith แล้วผมจะ กลับไปจิบกาแฟดีๆ แล้วปล่อยให้การเวลาเลื่อนไหลไปนะครับ ชื่นชมความงามของโลกใบนี้ครับ ก็ผ่านนี้ก็แวะไปเยี่ยมผมครับ วันนี้ก็ลาทุกท่านครับ สวัสดีครับ What Wonderful World.
What a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the brightest day, dark every night, and I think to myself, what a wonderful world.